เมื่อคืนนี้นะฮะก็มีข่าวจากทางรัฐบาลอังกฤษออกมานะครับผมว่า น่าจะใกล้ได้ อนุญาตให้แฟนบอลเข้าชมทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วล่ะก็เท่าที่ผมอ่านมานะและถ้าแปลไม่ผิดนะครับผมก็ต้องบอกว่าหลังวันที่2ธันวาคมนะครับผมแต่ว่าอันนี้ยังไม่เป็นข้อสรุปนะฮะก็น่าจะมีการปล่อยให้เข้าไปดูได้เนี่ยประมาณสัก 2,000 คนนะฮะแล้วก็ step ถัดไปเนี่ยก็จะไปที่ 4,000 คนฮะ สโมสรอย่างแมนยูไนเต็ดก็ออกมาตอบรับนะว่าเอ้ยเขาอะพร้อมนะครับผมมีมาตรการที่แบบเข้มงวดเพียงพอที่จะให้แฟนบอลกลับเข้าไปเพราะว่าโอ้ก็ต้องบอกว่าแฟนบอลเนี่ยในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยไม่ได้เข้าไปดูบอลตั้งแต่เดือนมีนาคมนะนี่เกือบปีเข้ามาแล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่าสีสันในสนามฟุตบอลมันหายไปมากๆเลยทีเดียวนะฮะก็เป็นเรื่องที่ถือว่าเริ่มดีมากขึ้นนะฮะถ้าแฟนบอลได้เข้าไปแบบในหลายๆประเทศครับเพราะว่าลีกอื่นๆอย่างเช่นแบบเยอรมันเนี่ยเขาก็เริ่มให้แฟนบอลเข้าไปดูกันได้บ้างมาแล้วนะครับผม และสำหรับคืนนี้นะฮะก็จะมีศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมในเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดที่4นะฮะ แมนยูไนเต็ดครับผมจากตอนแรกที่ แม่งควรจะทำแต้มแบบเก็บ9คะแนนเต็มได้ง่ายๆแล้วก็คืนนี้ถ้าได้อีก3แต้มก็ควรจะแบบได้12แต้มแล้วก็ผ่านเข้ารอบเป็นทีมแรกแบบสบายๆครับแต่ปรากฏว่า2นัดแรกอุตส่าห์ชนะทั้งปารีสแซงต์แชร์แมงชนะทั้งไลป์ซิกแบบถล่มทลายนะครับผมพอนัดที่3ดันไปแพ้อิสตันบูลบาซักเซเฮียซะอย่างนั้นนะครับผมทั้งนั้นที่อิสตันบูลแม่งแพ้มารวด2เกมครับก็เลยได้ว่าไอ้เกมที่แล้วที่แพ้ไปมึงไม่มีกระจิตกระใจที่แบบจะเป็นผู้ชนะซะเลยฮะแล้วก็ติดประมาทนะครับผม คิดว่าตัวเองเหนือกว่าครับก็เลยทำให้แบบแพ้ไปนะฮะดังนั้นคืนนี้มันเป็นโอกาสดีที่แมนยูและโอเลกุนาโซชารวมไปถึงลูกทีมทุกคนฮะ จะแก้ตัวเพราะว่าจะกลับมาเล่นในบ้านที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับอิสตันบูลบาซักเซเฮียอีกรอบหนึ่งนะครับผมเพราะว่าคืนนี้ถ้าแมนยูชนะได้เนี่ยก็จะทำให้มี9คะแนนนะฮะก็ต้องบอกว่ามีลุ้นที่จะเข้ารอบได้มากขึ้นนะฮะเพราะว่าแมนยูเนี่ยขออย่างน้อยสัก10คะแนนเนี่ยก็จะเข้ารอบแล้วกันเพราะว่าสถานการณ์ในกลุ่มนี้ตอนนี้ต้องบอกว่าแมนยูอยู่ที่1ก็จริงครับมี6คะแนนอันดับ2ไลป์ซิก6คะแนนอันดับ3ปารีส3คะแนนอันดับ4อิสตันบูล3คะแนนฮะดังนั้น แมนยูต้องชนะอิสตันบูลให้ได้ก่อนครับเพราะถ้าไม่ชนะนะฮะอีก2นัดข้างหน้าเนี่ยเจอกับทางปารีสกับทางไลป์ซิกบอกเลยว่า มีโอกาสที่จะไม่ได้เข้ารอบเหมือนกันนะฮะดังนั้นคืนนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับก็สำหรับตัวผู้เล่นของแมนยูไนเต็ดเมื่อวานโซชาก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะฮะก็ตัวเจ็บก็จะมีแค่ไอ้เจ้าฟิลโจนที่เจ็บยาวอยู่แล้วครับอันนั้นเป็นไม่รู้ว่าเป็นนักเตะหรือเป็นคนไข้ของสโมสรนะฮะแล้วก็อีกคนก็เป็นลูกชอที่ยังเจ็บอยู่นะฮะแล้วก็เจสซี่ลินการ์ดยังกลับมาไม่ได้เพราะว่าติดโควิดนะฮะต้องอยู่ในระหว่างการกักตัวนะฮะส่วนนักเตะคนอื่นๆก็ เท่าที่เห็นภาพการซ้อมของทีมก็น่าจะฟิตพอฮะอย่างปอป็อกบาอะไรพวกนี้น่าจะได้มีโอกาสลงสนามนะครับผมก็ สำหรับตัวจริงของแมนยูน่าจะมีการ rotation บ้างแหละสำหรับเริ่มที่ผู้รักษาประตูเนี่ย นักข่าวเขาก็ถามนะว่าจะเอาดีนเฮนเดอร์สันลงแบบนัดที่แล้วหรือเปล่าโซชามันก็ตอบกักๆอ่ะยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นใครนะอาจจะเป็น DKR ก็ได้เพราะว่าช่วงนี้ฟอร์มค่อนข้างดีและคืนนี้ต้องเน้นผลการแข่งขันด้วยก็อาจจะเป็น DKR นะส่วนแผงหลังน่าจะเหมือนเดิมครับเตเลสได้ลงวันบิสซาก้าลุกไม่ใช่ แฮร์รี่แม็กไกวร์รวมไปถึงไอ้เจ้าวิกตอร์ลินเดเลฟที่น่าจะพร้อมลงสนามฮะ มิดฟิลด์วันนี้น่าจะเป็นการออกสตาร์ตตัวจริงของดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะและอาจจะเอาพอป็อกบาลงมาเล่นก็ได้ฮะไม่งั้นเดี๋ยวแม่งน้อยใจตายห่าเลยนะฮะ ก็อาจจะเป็นป็อกบายืนซ้ายแล้วก็ฟันเดอร์เบกยืนหน้านะฮะแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับ1คนอาจจะเป็นเฟร็ดก็ได้ครับเพราะว่าเฟร็ดดูจะมีความว่องไวมากกว่าเนมันยามาติชครับหรืออาจจะเป็นสกอตแม็กโทมิเนที่ได้พักมาในเกมที่แล้วแล้วก็ลงมาช่วยช่วงท้ายเกมดูเกมนี้ แม็กโทมิเนน่าจะฟิตมากกว่านะส่วนแผงหน้า แรดฟอร์ดแน่นอนล่ะแล้วก็อองโตนี่มาซิยาคงจะได้ลงนะครับผมเพราะว่าโซชาอยากจะให้มาซิยาเนี่ยเรียกความมั่นใจนะฮะแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งคือถ้าแมนยูจะวัดดวงแบบจะเก็บชัยชนะให้ได้เลยฮะควรจะเอาคาวานี่ลงเป็นกองหน้านะเอาแรดฟอร์ดอยู่ขวาไปแล้วก็เอามาซิยาเนี่ยอยู่ซ้ายไปเท่านี้ผมว่าก็น่าจะลงตัวนะฮะแต่ถ้าไม่ได้จริงอาจจะได้เมสันกรีนวูดกลับมานะเพราะว่าเห็นการซ้อมเนี่ยก็มีกรีนวูดลงมา ซ้อมกับทีมแล้วนะฮะก็เรียกได้ว่าตัวเลือกในแดนหน้ามันก็จะมากขึ้นนะฮะดังนั้นคืนนี้ โซชาแล้วก็ลูกทีมแมนยูไนเต็ดทุกคนนะครับผมต้องเอาชัยชนะกลับมาให้ได้ครับเพราะว่าถ้าไม่ชนะนะฮะบอกเลยว่าพรุ่งนี้อายแล้วก็ทัวร์ลงแน่นอนนะฮะ